สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ วันนี้พามาดูดอกคุณนายตื่นสายที่เราตัดสำหรับเตรียมส่งลูกค้าค่ะ นี่ชุดนี้นะคะ แปดสิบ สีค่ะ คละสี สองร้อยห้าสิบ กิ่งค่ะ ราคา หกร้อยห้าสิบ บาทรวมส่งนะคะ ห้าสิบ เอ่อ แปดสิบ สี สองร้อยห้าสิบ กิ่งนะคะ ราคา หกร้อยห้าสิบ บาทรวมส่ง ส่งไปได้ทั่วไทยเลยค่ะ ดอกไม้สีสวยๆแบบนี้นะคะ รับไปแล้วก็สามารถนำไปปลูกต่อได้เลยนะคะ กิ่งหนึ่งเนี่ย เวลาปลูกก็เอาไปเด็ดเป็นท่อนๆนะคะ กิ่งหนึ่งเด็ดได้สักประมาณสองหรือสามท่อนนะคะ แล้วก็ปักห่างๆ ดอกไม้ชนิดนี้เขาชอบแดดจัดนะคะ เวลาสั่งซื้อแล้วเนี่ย เลือกเตรียมที่ปลูกที่มีพื้นที่แดดจัดๆนะคะ ดอกไม้ชอบมาก รดน้ำแค่ตอนเช้าวันละครั้งก็พอค่ะ สวยสะพรั่งแบบนี้เลยจะใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนเศษๆนะคะ นี่แบบนี้เลย ติดตามดอกไม้สวยๆที่บ้านเรานะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยค่ะ สั่งซื้อดอกไม้นะคะ โทรกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด ค่ะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด ค่ะ โทรมาถามกันได้นะคะ วิธีปลูกยังไงใส่ปุ๋ยอะไรนะคะ พูดคุยกันก่อนได้ หรือว่าติดตามดอกไม้สวยๆที่บ้านเรานะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ